ครับพอมาถึงตัวที่สองนะครับของแกนกลางการเกษตรก็จะทำให้การพัฒนาลูกค้าเนี่ยเป็นไปอย่างยั่งยืนนั่นคือเรื่องของการใช้เทคโนโลยี ซึ่งเทคโนโลยีที่ทางธกสก็ต้องเข้าไปส่งเสริมนะครับ เพื่อจะให้ลูกค้าของเราเนี่ยสัมผัสกับการใช้เทคโนโลยีของธกสเริ่มต้นก็เรื่องของการอำนวยสินเชื่อนะครับ เรามีทั้งตัว Core Bank นะครับ เรากำลังเข้าสู่ Phoenix แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเรากำลังเข้าสู่โหมดของตัว แอล พี เอส นะครับหรือว่า Loan Process System ก็เป็นการอำนวยสินเชื่อโดยใช้ระบบ ไอ ที เข้ามาช่วยนะครับ นอกจากการอำนวยสินเชื่อแล้วก็มีเรื่องของการแก้ไขหนี้นะครับ ก็เรามีระบบ end to end process ที่จะมาช่วย Bad Bank ในการทำงานในการเฝ้าระวังติดตามแก้ไขเรื่องของ เอ็น พี แอล นะครับ ซึ่งทั้งในมิติของ แอล พี เอส กับ End to End ก็คือ Good Bank Bad Bank ที่ใช้เทคโนโลยีแหละ ถัดมาก็เอาขึ้นไปบนอากาศนะครับ เราก็มี บี เอ ซี Mobile หรือว่า Mobile App ของธกสในการที่จะทำให้กระบวนการในการให้บริการเนี่ยไม่ต้องเดินทางมาที่สาขาหรือที่ outlet ของแบงก์ก็สอดคล้องกับตัว policy ใหญ่ในเรื่องของ Digital Transaction เจ็ดสิบ สามสิบ พอขึ้นไปบนอากาศแล้วนะครับ ก้าวหน้าให้มากขึ้นกว่า บี เอ ซี Mobile ปกติก็คือเรื่องของ Digital Lending เราก็จะมีการที่จะปล่อยสินเชื่อตัวเป็นเขาเรียกว่าเป็น Nano Finance นะครับ หรือว่า Micro Finance เนี่ยผ่านเทคโนโลยีขึ้นไปเลยที่เราเรียกว่า Digital Lending ซึ่งตัวนี้ก็จะไปเชื่อมกับ บี เอ เอ ซี Mobile แล้วก็ไปตอบโจทย์ในเรื่องของแผนยุทธการที่จะมี Digital Transaction เจ็ดสิบ สามสิบ ในมิติของเทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยีเป็นอะไรที่ไวแล้วก็จับต้องไม่ค่อยได้ดังนั้นเนี่ยแบงก์ก็ต้องมีระบบการตรวจสอบนะครับ โดยเป็นเรื่องของการตรวจสอบมาในอากาศเลยแหละ ซึ่งตอนนี้ทาง Third Line โดย Audit ก็กำลังทำ virtual audit ก็คือสามารถที่จะใช้ข้อมูลที่มีอยู่ในระบบ ไอ ที ของแบงก์เนี่ยตรวจจับความผิดปกตินะครับ แล้วก็สามารถที่จะ declare หรือว่า force ลงไปในพื้นที่ได้ทันทีว่ามันมีกระบวนการในการอำนวยสินเชื่อ กระบวนการในการ ให้บริการผ่านอากาศหรือว่าการบริหาร เอ็น พี แอล ที่มัน off ไปจากเกณฑ์ปกติหรือเกณฑ์มาตรฐานหรือไม่ ในขณะเดียวกันเนี่ยธกสก็มีแผนนะครับในการตั้งงบประมาณในแต่ละปีที่จะต้องไปสร้าง solar roof หรือไปทำ activity ต่างๆในมิติของการลดไอ้ก๊าซเรือนกระจกเนี่ยเราก็ปรับนะครับว่าเอาเงินทุนตรงนี้มาซื้อคาร์บอนเครดิตจากเกษตรกรที่เราส่งเสริมดีกว่าทำให้กระบวนการในการใช้เทคโนโลยีนี้ครบนะครับซึ่งการใช้เทคโนโลยีของแบงก์เราก็หลักๆก็คือมีอยู่สามมิติแหละมิติแรกคือการใช้เทคโนโลยีบนภาคพื้นดินทั้งในมิติของ Good Bank แล้วก็ Bad Bank การใช้เทคโนโลยีในภาคพื้นอากาศครับผ่าน จี เอ เอ ซี Mobile ผ่าน Digital Lending แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือระบบการตรวจสอบนะครับผ่านเทคโนโลยีก็คือเป็น Virtual Audit ซึ่งใช้ความเร็วของไฟฟ้านี่แหละในการตรวจจับแล้วก็สร้างโมเดลหาความผิดปกติของข้อมูลที่ไหลเข้ามาในระบบซึ่งมันก็จะครบนะครับทั้งในบริบทของธกสเองในการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพื่อทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเติบโตแข็งแรงอย่างยั่งยืนแล้วก็ขับเคลื่อนแกนกลางการเกษตรทำให้ธกสเราเป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่ยั่งยืนตามวิสัยทัศน์
หลังจากที่ผมเรียนจบมาก็ทำงานได้ประมาณหนึ่งปี แล้วก็มาช่วยงาน ที่บ้าน เริ่มแรกเลยเนี่ยผมเลี้ยง ปลาดุกปลาดุกด้านก่อนนะครับกระพงเล็ก แล้วก็มากระพง ยักษ์ต่อมาก็เราคิดว่าอนาคตเนี่ย เราจะต้องมีการขยายกิจการของเราอย่างแน่นอน เงินหมุนเวียนของเราอาจจะไม่พอ เราก็ติดต่อธนาคารหลายๆธนาคาร ธนาคารธกสเนี่ยมีประโยชน์มากเลย เพราะตรงกับจุดประสงค์ของเรา คือเราเป็นเกษตรกรธนาคารธกสนี่ก็ช่วยเหลือเกษตรกรเจ้าหน้าที่เนี่ยแนะนำเราอย่างดีเลย เออเราก็มีความมั่นใจว่าธนาคารธกสเนี่ย คงคิดว่าจะช่วยเหลือเราได้อย่างดี
คุณมงคลอะนะคะก็คือเดิมอะค่ะใช้ไฟฟ้าทั้งหมดนะคะโดยยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบของการใช้พลังงานอื่นๆมาร่วมด้วยนะคะก็เห็นว่าในส่วนของต้นทุนตัวนี้ค่ะเป็นต้นทุนที่มีมูลค่าสูงนะคะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายกิจการทั้งหมดนะคะเราก็เลยมองเห็นว่าคุณมงคลนะคะถ้าได้ไปปรับรูปแบบนะคะจากการใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวอะค่ะมาใช้ในส่วนของโซลาร์เซลล์อะค่ะร่วมนะคะก็จะทำให้ต้นทุนในการดำเนินกิจการของลูกค้าเนี่ยค่ะลดต่ำลงได้นะคะอีกทั้งในส่วนของคุณมงคลเนี่ยก็ได้ลดต้นทุนนะคะยังช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะซึ่งเป็นพลังงานสะอาดเนาะ
คือก่อนที่เราจะติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายคือด้านไฟฟ้าเข้ามาค่าไฟฟ้าเนี่ยมีค่าใช้จ่ายประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมด โซลาร์เซลล์เนี่ยเราสามารถ ลดไฟกลางวันเนี่ยคือเราใช้ฟรีเลย คือปกติเราใช้อยู่ประมาณ สี่หมื่น บาท ตอนเนี้ยลดค่าค่าไฟตรงเนี้ยประมาณหมื่นบาท เท่ากับประมาณเกือบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือกลางวันเนี่ยคือบางบางบางตัวเนี่ยเราไม่ได้ใช้ ทีนี้มันจะมีไฟที่ผลิตมาเหลือเนี่ย เราก็ไม่รู้จะทำอะไร เราก็ตีน้ำช่วยให้ปลาคุณภาพเราดีขึ้น โครงการโซลาร์เซลล์เนี่ย ดอกเบี้ยถูกมากเลย เราสามารถคืนทุนในเวลาสี่ปีครึ่ง ถ้าเราเนี่ยใช้เงินของเราเองเนี่ยก็สี่ปีครึ่ง เราก็ใช้เงินเยอะพอสมควร ถ้าธกสมามีโครงการนี้ ธกส ลดดอกเบี้ยให้เราอีก
ทางธนาคารแล้วก็ลูกค้าค่ะเราเห็นโอกาสเนาะในการเพิ่มมาตรฐานผลผลิตของตัวลูกค้าเองอะค่ะเดิมเนี่ยก็ยังไม่ได้มีใบตัวมาตรฐานนะคะก็แนะนำว่าให้ลูกค้านะคะไปขึ้นทะเบียนฟาร์มให้ครบถ้วนนะคะแล้วก็ให้ขอใบรับรองตัวมาตรฐาน จี เอ พี นะคะซึ่งเป็นมาตรฐานที่ช่วยในการพัฒนาคุณภาพของผลิตภัณฑ์มาตรฐานตัวนี้ค่ะปลอดภัยทั้งตัวเกษตรกรผู้เลี้ยงเองนะคะแล้วก็ผู้บริโภคปลอดภัยไปถึงสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะในเมื่อต้นทางการผลิตเนี่ยมันปลอดสารพอลูกค้าค่ะมีใบมาตรฐานที่ครบถ้วนนะคะเราก็สนับสนุนส่งเสริมนะคะให้ลูกค้าค่ะได้ใช้ผลิตภัณฑ์เชื่อโครงการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะหรือว่าโครงการ Green Credit นะคะ
ที่เราได้รับประโยชน์จากกรีนเครดิตเนี่ยที่เห็นแน่ชัดเลยคือดอกเบี้ยเราลดลง จี เอ พี ที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยคุณภาพปลาเราเนี่ยดีขึ้น แต่ก่อนนี้เราอาจจะมีแต่ว่าเราไม่ได้เน้นเลย ตอนนี้ธกสมีข้อกำหนดว่าจะต้องมีอันห้ามขาดมาตรฐานเนี่ยทำให้คุณภาพปลาเนี่ยเราต้องให้ดี คุณภาพน้ำของเราให้ดี สัตว์น้ำเราเนี่ยปลอดจากสารพิษเมื่อปลาเราดี ผลผลิตเราก็จะได้ดีขึ้น
ของลูกค้านะคะมีคุณภาพเนาะมีมีต้นทุนที่เหมาะสมนะคะมีรายได้ที่ยกระดับมากขึ้นนะคะอาจจะเป็นส่วนของคุณภาพที่ดีขึ้นนะคะหรือว่ามีการแปรรูปเพื่อให้มีรายได้ที่สูงขึ้นเรานะคะสนับสนุนให้ทางลูกค้าค่ะที่เป็นเกษตรกรหรือว่าคนในชนบทเนี่ยได้สามารถเข้าถึงบริการทางการเงินได้อย่างครอบคลุมธนาคารนะคะจะดำเนินธุรกิจนะคะเรายึดมั่นในการดำเนินธุรกิจแบบมีธรรมาภิบาลนะคะแล้วก็ได้เข้าไปมีส่วนร่วมนะคะในการดูแลชุมชนและสังคมนะคะพร้อมทั้งสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ